สวัสดีทุกคนวันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับ ไม้เซลฟี่ของโทรศัพท์มือถือนะครับผม อันนี้ผมก็ได้ทำการแกะไปแล้วเมื่อเช้า แต่ว่าหมายถึงว่าแกะแค่กล่องนะยังไม่ได้แกะข้างใน โมซ่า เห็นไหม โมซ่า โอเค เนี่ยผมแกะกล่องนี้ออกไปแล้วนะเมื่อเช้า แต่เนี้ยเราก็จะมาดูกัน ผมก็ยังไม่เคยใช้เลยนะทุกคน แล้วก็อันเนี้ยเป็นการสั่งครั้งแรกก็มาดูด้วยกันเลยนะครับ สิ่งแรกนะครับที่แกะมาพอเราเปิดมาเขาก็จะมีการซีลนะครับ ซีลได้แบบดีนะครับ คือการกระแทกเนี่ยกล่องแบบยังสวยงามไม่มีรอยบงรอยบุบอะไรเลยนะทุกคน แล้วก็สิ่งที่เห็นที่แรกก็เลยจะเป็นบัตรที่สำหรับสแกน Serial Number นะครับอะไรอย่างนี้ แล้วก็จะมีแบบว่า คู่มือไม่ใช่คู่มือ เป็นการบรรยายสำคัญมากนะครับ ที่เขา mark แดงไว้นะครับ ห้าม calibrate เด็ดขาด ถ้าทำแล้วเครื่องมีปัญหาหมดประกันทันทีนะครับผมต้องใส่มือถือและปรับ balance มือถือก่อนเปิดเครื่องทุกครั้ง โอเค นี่ หน้าตากล่องก็จะเป็นอย่างนี้ สวยงามมากทุกคน มันเหมือนแบบว่ากล่องแบบประมาณ iPhone iPad อะไรอย่างนี้iPad iPad iPad นี่ เป็นไง สวย อันนี้แค่ภายนอกนะทุกคนมาเรามาเปิดภายในกันดีกว่า นี่ เหนือสิ่งอื่นใด กล่อง ก็มีตัวที่แบบว่าคุณไม่ต้องมาแบบแงะเทอะไรอย่างนี้ นี่ สุดยอด แทมแทม แทมแทม แทมโอ้โห ทุกคน สวยมาก สวยมาก ดูดิ คือนี่ สวยมากทุกคน นี่ที่เห็นอยู่นะครับ ราคาที่ซื้อมานะครับ 1,000 กว่าบาทเองนะทุกคน 1,000 กว่าบาทใช่ฟังไม่ผิด1,000 กว่าบาททุกคน นี่ สวยอะคือแบบ ผมชอบดีไซน์แบบแพ็กเกจ เริ่มจากกล่องจากการแกะจากเนี่ย สวยมาก โอเคอันนี้จะเป็น คู่มือนะทุกคน นี่ นี่เป็นไง สวยมาก ปุ๊บ เป็นแบบอันนี้เป็นผ้าแบบผ้านิ่มๆอ่ะทุกคน อะไรนะเขาเรียกเหมือนกับเหมือนผ้าที่ใส่หมวกกันน็อกอ่ะ กันรอยกันกระแทกอ่ะ เมื่อกี้ที่หยิบจากตรงนั้นนะ อันนี้เป็นสาย Type C นะทุกคน เห็นไหม ชาร์จ นี่แล้วก็มีอันนี้อีก ผมยังไม่รู้เลยว่า มันใช้อะไรยังไงนะ แต่ในเบื้องต้นนะครับมารีวิวของให้ดูก่อนนะครับว่ามันมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะทุกคน อันนี้ เป็นตัวหัวไอ้นี่ สำหรับตั้งได้ เห็นไหม นี่ คลายแม็กของเรา นี่อันนี้คือกล่องข้างในนะครับ ดูดิ เห็นไหม จิ๊บ น้ำหนักประมาณนึงอยู่นะไม่หนักมากแล้วก็ไม่เบามากนะไงเขาจะมีบอกอยู่ นี่เห็นไหมทุกคน จะมีบอกอยู่ว่า หันไปด้านนี้คือล็อกหันด้านนี้คือปลดล็อก อ๋อนี่ไงนี่มันจะมีล็อกตัวนี้ทุกคน นี่หันออกมาคือปลดล็อก เห็นหรือเปล่า เนี่ยตรงเนี้ยถ้าดันเข้าไป ปุ๊บข้างในมันจะเป็นล็อกพอดันออกมา ปุ๊บมันจะปลดล็อก แล้วก็จะมีตรงนี้ ปุ่มตรงนี้ก็บอกเหมือนกัน ถ้าดันมาทางนี้ปลดล็อก ถ้าดันไปทางนู้นก็คือล็อกนะครับ อ๋อนี่มีปุ่มกดตรงนี้ นี่ นี่ทุกคนเห็นไหม นี่ ลักษณะจะเป็นประมาณนี้นะทุกคน โอเคในเบื้องต้นมารีวิวเท่านี้ก่อนเดี๋ยวถ้าผมเปิดใช้งานเดี๋ยวผมจะมารีวิวอีกทีนะครับผม ฝากกด Like กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้ถ้ามีอะไรมา สักนิดสักหน่อยผมก็จะมารีวิวอีก ติดตามกันนะครับ ขอบคุณครับ นี่นะครับก็เป็นคลิปวิดีโอนะครับที่ผมถ่ายจากมือถือของผมเองนะครับแล้วก็ได้ใส่ไว้กับขาจับมือถือที่รีวิวกันให้ดูนะครับ ผมก็ได้ทำการยกขึ้นยกลงนะครับแล้วก็มีการเดินหน้าถอยหลังอะไรเงี้ยครับ แต่ภาพในบางภาพนะที่ทุกคนเห็นอยู่นะครับมันจะมีแบบวุบวับวุบวับอะไรเงี้ยครับมันเกิดจาก auto focus จากโทรศัพท์ผมเองนะครับไม่ได้เกี่ยวข้องกับขาจับมือถือเลยนะครับผม คราวนี้ก็ ดูนะครับว่าผมหันซ้ายหันขวานะครับ มีแบบ เลื่อนลงข้างล่างนะครับ แล้วก็ เดินหน้าเข้าเดินออกเนี่ยครับผม มัน smooth มากเลยนะทุกคน เห็นไหม smooth มากนะครับผมไอเรื่องที่แบบว่าภาพชัดบ้างไม่ชัดบ้างอันนั้นคือจาก auto focus นะครับ ย้ำอีกทีนะครับผม นะครับ smooth มากทุกคนเนี่ย ขาจับนะครับอยู่ในราคาพันปลายๆเองนะครับพันประมาณ1,700 1,800นะครับทุกคนไม่แพงซึ่ง ผมมองแล้วว่าคุ้มมากทุกคนคุ้มจริง